เกลิศยงใจยุทธกับคุณสมชายวงสวัสด์ได้ออกมาแถลงจะขอพระราชทานเพื่อขอเข้าเฝ้าอันนี้พี่ได้เอสเอ็มเอสแล้วโอ้โหพี่จี๊ดขึ้นอย่างจะเป็นไมเกรนถ้าอย่างนั้นไปไปดูหน้าสองคนนี้แล้วพี่จะเป็นไมเกรนขาจอไปเนี่ยหนักหนักกว่านั้นอีกหรือเปล่าลองดูผมเป็นสมาชิกเหรียญ ยูลจอมกล้าเหรียญลามมาซึ่งน้อยคนนะที่จะได้รับพระสถานหรือมีพระหมหากรุณาธิคุณที่พระสถานให้ผมนึกอยู่ตลอดเวลาว่ามีหลายหนทางในการที่จะแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในบ้านในเมืองในปัจจุบันแล้วมีหนทางหนึ่งที่อยู่ในความคิดอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าจะเป็นหนทางที่ดูว่าจะเป็นไปไม่ได้แต่ผมคิดว่าด้วยจิตใจที่แน่วแน่ด้วยชีวิตที่เคยถวายไว้แทบเบื้องพระยุคลบาทในการปฏิบัติรับใช้สนองพระเดชพระคุณนำเอาความสกบมาสู่บ้านเมืองจนถึงปัจจุบันแต่ผมคิดว่าหนทางที่มีอยู่ในหัวใจ ของผมหรือแม้แต่พวกเราแต่ผมทางพรรคก็คือพวกเราหวังในพระมหากรุณาธิคุณที่ใหที่สุดเราหวังในสิ่งนี้ว่าจะมีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานให้กับพวกเราเพื่อจะยุติความขัดแย้งที่มีมานานพอสมควร จะสร้างความเสียหายกับบ้านเมืองเนี่ยอย่างมหาศาลพักเพื่อไทยก็ดีกลุ่มคนเสื้อแดงหรือนปชก็ดีด้วยความเคารพด้วยความเทิดทูนสุดชีวิตเราไม่เคยที่จะนำเอาสถาบันลงมาอ้างลงมาพูดลงมาใช้ประโยชน์เพราะสิ่งนั้นคือสิ่งที่ เราถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมพระยาไม่ไม,ไม่มีพลกล่าวข้าพเจ้าขอรับทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้เหนือหัวหากสิ่งที่อยู่ในหัวใจของพวกเราในวันนี้นั่นก็คือขอรับพระราชทานพระมาหากรุณาธิคุณปกเกล้าปกรกระหม่อมให้กับพี่น้องคนไทยให้กับพวกเราด้วย เพราะกระผมคิดว่าถ้าไม่มีพระมหากรุณาที่คุณดังกล่าวกระผมยังไม่แน่ใจต่อการสูญเสียที่จะเกิดขึ้นภายในวันสองวันข้างหน้าน,นี้และมันจะเป็นตราบาปม,มันจะเป็นสิ่งที่พวกเราพี่น้องคนไทยไม่ต้องการที่จะเห็นเลยในชีวิตของพวกเราหากมีสิ่งใดที่ผิดพลาด พระเจ้าขอ้อมรับไว้จะเพียงผู้เดียวเราคิดว่านะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพูดวันนี้เนี่ยครคงต้องถึงพระเนตรพระกันอยแน่นอนที่สุดเพราะนั้นเราก็ความ็จริงมีความพยายามของพวกเราที่จะไปกราบพระบาทด,นะด้วยตัวพวกเราเองมาโดยตลอดถามอุณหภูมิของอาจารย์เสรีที่บ้าไปแล้ว อาจารย์เสรีบ้าไปไม่ใช่เขาว่าบ้าไปแล้วตอนึกว่าอาจารย์เสรีบ้าไปเลยบ้าด้วยความสามารถทำไมถึงว่าอย่างนั้นอ้าข้อที่หนึ่งถ้าคุณคิดอยากจะเข้าเฝ้าจริงๆแล้วไม่อยากให้เป็นการระคายเคืองเบื่อพิจุคนระบาทคุณต้องทำเรื่องนี้เป็นความลับไม่ใช่ออกมาประกาศต่อสาธารณะถูกต้องว่าจะเข้าเฝ้า้หเขาามการที่คุณประกาศแบบนี้ข้อที่หนึ่ง ถ้าสมมุติว่าพระองค์ไม่ได้มาด้วยเหตุผลอันใดก็ตามคนของคุณจะเอาไปพูดได้ว่าไม่มีพระมหากรุณาที่คุณลงมามเสียไหมเสียหรือถ้าสมมติลงมามจะด้วยเหตุผลคนใดก็ตามจะต้องมีคนของพวกคุณอีกกลุ่มหนึ่งที่คุณจะบอกว่าคุณไม่รู้เรื่องกันอบอกว่าไหนว่าอยู่เหนือการเมืองไง แล้วลงมาทําไมหมายความว่าโดนทั้งขึ้นทั้งล่องถูกต้องแล้วคําพูดที่บอกว่าถ้าไม่มีลงมาเนี่ยจะเกิดการสูญเสียภายในสองสามวันนี้เนี่ยอ,อันนี้เรียกว่าคําขู่นะนนคือทำเป็นบอกโอ้โหน้อมรับเหนือก้าวเหนือกระหม่อมพระยามไม่พ้นกล้าวแต่มีคําขู่นะอบอกถ้าเกิดสองสามวันไม่มีพระมหากรณาธิคุณลงมาเนี่ย ไม่แน่ว่าจะเกิดการสูญเสียแล้วไปไงานแล้วเกิดขึ้นที่สีลมอ่ะอืมก็เกิดการสูญเสียมันสอดคล้องกันไหมนี่เรียกว่าการขู่นะอืมครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันทําไม่ได้เอาอย่างนี้แล้วกันเขาพยายามจะเอารูปแบบปีสามห้ามาครับแล้วหลายหลายคนถ้าฟังเขาแล้วจะเคลิบว่านั่นสิจะบอกว่านั่นสิเมื่อปีสาห้าเคยสงบได้ด้วยเหตุนี้มันต่างกัน จะมาแค่ตรงไหนบ้างอ่สมัยนั้นไม่มีคดียาใดๆเกิดขึ้นเป็นแค่ความแตกต่างทางความคิดพลเอกสุจินดาท่านเป็นนายกรัฐมนตรีได้โดยที่ตอนนั้นกฎหมายรัฐธรรมนูญนั้นไม่ได้บอกว่าต้องมาจากการเลือกตั้งครับท่านก็มาอย่างถูกต้องแต่คนกลุ่มที่ไม่อยากให้ท่านมานั้นเนี่ยก็เป็นเพียงแค่ความรู้สึกและก็ชุมนุมอย่างสงบชุมนุมอย่างสงบเพราะฉะนั้นพลเอกสุจินดาไม่ได้มีคดีอาเข้าใจไหมครับอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ที่ ถ้าพระองค์ลงมาในตามนั้นเนี่ยมันก็คือเป็นการไกลเกี่ยความแตกแยกทางความคิดแต่ณเวลานี้ถามว่าคุณทักษิณเนี่ยมีคดีอาญาไหมนะฮะแกนนำเนี่ยขณะนี้เนี่ยอยู่ในประกันไหมมีคดีหลายคดีไหมและเป็นการชุมนุมที่ไม่สงบและไม่สงบแล้วเลยเขตรัฐมนูนไปแล้วถามว่าพระองค์ท่านเนี่ยจะลงมาตรงนี้ได้อย่างไร มันต้องเป็นเรื่องกระบวนการของกฎหมายตามหลักของตุลาการใช่ไหม,มเพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมถึงจะไปดึงพระองค์ลงมาตรงนี้แล้วที่พูดไปอย่างนั้นเนี่ยและกลุ่มคนเสื้อแดงได้ยินกันยะแยะๆไปหมดเนี่ยในที่สุดท้าไม่ลงมาเนี่ยจะต้องเป็นคนเอาไปกล่าวหากันต่อว่าไม่มีบ้าหากรุณาที่คุณลงมาและครั้งนี้ก็เท่ากับว่าเป็นการดึงพระองค์ท่านเข้ามาสู่ความขัดแยง้งถูกต้อง แล้วก็ทําเป็นบอกว่าข้าพพุทธเจ้าไม่เคยคิดที่จะดึงฟ้าลงมาอะไรต่างๆแล้วบอกว่าพระอาญาไม่พ้นก้าวต่างๆนานๆถ้ามีอะไรจะรับผิดแต่ตรงนี้เนี่ยคุณได้ประกาศต่อสาธารณะเนี่ยเท่ากับว่าคุณเองเนี่ยกำลังทําให้พระองค์เนี่ยจะต้องอยู่ในทรงอยู่ในฐานะที่ <ลำ S 1> อึดอัด<า>และลำบากแล้วล่ะคนี้ถ้าาจะซสรีสรีดูนะครับปีสามหนี่ย ไม่มีใครจับจ้วงสาบัญพระมหากษระสับไม่มีใครจับจ้วงและไม่มีใครทําผิดอาญาเอาเป็นว่าตัวตัวของพลเอกสุจินดาท่านก็ไม่ได้ผิดอาญาอะไรแล้วคนที่เขาลุกขึ้นมาต่อต้านเนี่ยเพียงแต่เขาบอกว่าไม่มันมันไม่เหมาะสมที่คุณเป็นคนทํารัฐประหารและจะเป็นเองแต่เป็นความขัดแย้งแค่นั้นแต่ครั้งนี้นอกจากผิดอาญาแล้ว คนเสื้อแดงยังจับจ้วงสถาบันพระมหาการษัตริย<า>์แล้วก็ยังทําสิ่งที่เกินกว่าขอบเขตรัฐธรรมนูญตกลงเมื่อพระองค์ท่านถูกจาบจ้วงและพระองค์ท่านจะลงมาอย่างนี้ด้วยเนี่ยมันยิ่งไม่สมควรควรอย่างยิ่งพวกเราที่เป็นประชาชนต่างหากที่ต้องทําเพื่อพระองค์ท่านอืแล้วคนที่ได้รับเหรียญลาม,มาก็าดีจุลจอมกล้าวกว็ดีเนี่ยนนเขา <คน S 1> ไม่ครู้ะละอายเขาไม่รู้เหรอ คืออย่างที่เราเคยพูดอ่ะคนบางคนเป็นนักเรียนทุนอนนันันทมหิดลแล้วก็อกตันอยู่เช่นเดียวกับคนที่ได้รับเหรียญแบบนี้แล้วยังทําตัวอย่างนี้เนี่ยเรียกได้ไหมว่าอากตันอยู่คือมาอ้างว่าน้อยคนจะได้อันนั้นเยสิน้อยคนจะได้เนี่ยคุณเป็นคนพิเศษขนาดนั้นเนี่ยละสมนึกคุณหายไปไหนเอ้ะทาให้ผมคิดถึงคนเอกเพรมตินนสุรนนท์ที่เคยออกมาตักเตือนว่าระวังจะทรยศชาติเหรเอ,อ คำนี้ทําให้ผมกล้องอยู่ในหูเลยแล้วก็เริ่มโอยโอพี่จำได้ตั้งนานแล้วพี่รู้เลยว่าที่ประเพณีท่านพูดเนี่ยในที่สุดเนี่ยท่านเหมือนท่านมองออกว่าคนคนนี้จะเป็นยังไงครับแล้วอย่างนี้เนี่ยถ้าพระองค์ท่านลงมาก็ถูกไปกล่าวอ้างถ้าไม่ลงมาก็ถูกว่าทั้งขึ้นทั้งล่องพี่ที่บอกไงว่าสามารถครับอาจารย์อยากไปฟังไหมครับว่าคุณอนันต์ปัญญารชนเนี่ยได้ความเห็น ส่วนหนึ่งไว้อย่างไรสั้นๆตรงนี้คนที่มีสติปัญญาและสํานึกดีอย่างางี้น่าฟังและเขาเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีเหมือนกันด้วยที่มีคุณค่าและเขารู้ที่ต่ําที่สูงใช่ส่วนคนที่ไม่มีตําแหน่งและไม่มีความรับผิดชอบเป็นการเมืองเนี่ยตามปกติไม่มีการขอข้อเฝ้านะครับเพราะว่าถ้าปไปขอข้อเฝ้าแล้วไปพูดเรื่องการเมืองเนี่ยมันก็ไม่เคยเหมาะสมอ่ะแต่อย่างอดีตอดีตนายกทั้งสองท่านท่านก็เป็นอดีตนายกแล้วก็เป็น คนที่ยังมีบทบาททางการเมืองอยู่ถ้าเกิดไปขอเข้าเฝ้านี่มันก็ก็เป็นื่องที่เองมีการประกาศร่งหน้าด้วยเนี่ยครับนก็กติยมันก็กลา,ายเป็นเรื่องที่แน่นอนมันจะต้องเกี่ยวพันทางด้านการเมืองครับทนะีนี้เขาจะมีการเปิดเผยเป็นสาธารณะอะไรอย่างนี้ไหมครับผมผมไม่ทํานะผมไม่ทําเลยแล้วคุณก็ดูสินายม่ยเรองกรีเข้าเฝ้าผมก็ไม่เคยรู้ว่าเขาไปพูดเรื่องอะไรไม่ไม่มีการลงข่าวเลย อาจจะมีหมายราชสำนักว่าวันนี้นายมตรีกอนแลนายมตรีบราวนเข้าเฝ้าับครวันนั้นเวลานั้นที่ไหนเท่านั้นอ่ะไม่มีมเพราะทุกคนต้องรักษาประเพณีนี้ไว้เหตุการณ์เดือนพฤษภาปีสามห้าไม่มีผู้ใดที่บังอาจที่จะขอเข้าเฝ้าเพื่อให้ต้องลงมาทรงงานในการแก้ปัญหาเป็นด้วย พระราชมินิจัยส่วนพระองค์โดยแท้ครับในครั้งนั้นไม่มีคนไหนผู้หนึ่งผู้ใดที่บังอาจจะสาบบังคมทูนเพื่อให้ต้องทรงทรงลงมาทรงดำเนินกิจการใดไม่มีครับแล้วก็ไม่มีใครที่จะขอเข้าเฝ้าด้วยไม่มีไม่มีทั้งสิ้นนะครับมันต่างกันโดยสิ้นเชิงครับทาแบบนี้มันเสียหายครับเสียหายยังไงประการแรกที่สุดยังไม่ทันเข้าเฝ้าเลยออกมาโพูนาแล้วอย่างนี้แย่นี่เป็นการกดดันบีบคั้นใช่ไหมฮะ ถ้าไม่ได้เข้าเฝ้าก็อาจจะบอกไปว่าสำนักพระราชวังสำนักราชเลขาอย่างงูรรน้รรน,รรนอย่างนี้ไปดึงเรื่องเอาไว้หรือไม่ก็ไม่ทรงพระก,กรุณาเป็นเรื่องเสียหายทั้งนั้นนะ <c oughs> ถ้าเข้าเฝ้านะครับก็เสียเองนะครับ <c oughs> อีน้อยอะไรอะไรก็ไม่มีใครทำนะครับอย่างอไรก็ต้องไปรบเ,ร,บเ,ร,บเ,ร,บเรรบกวนเบื้องพายุกระบาด <c oughs> บ้านเมืองมันก็แย่เลยครับ <c oughs> ผมนะครับเป็นคนหนึ่งนะครับที่รู้จักพี่จิ๋วดี ผมขอพูดคาสัานๆคําเดิมมว่าแย่มากไม่เคยมีใครคิดเลยว่าพี่จิ๋วจะแย่ถึงขนาดนี้ครับแย่เรื่องชาติเรื่องเอาคุณเซนมาก็แย่ไปแล้วที่ยังแย่เรื่องที่จะไปทาให้ราคาเคืองเบื้องพายุโคลบาดีถ้าพี่จิ๋วขืนทําอย่างนี้ต่อไปพี่จิ๋วตายก่อนตายนะที่บอกไว้ว่าทหารแก่ไม่มีวันตายคือไม่มีวันตายไปจากตีคำไม่มีไม่มีวันตายไปจากความรักชาติเป็นผู้มีเกียรติเป็นผู้มีวินยัยและเป็นผู้กล้าหาญนะครับ แต่วันนี้พี่จิ๋วกําลังจะหมดประจักษ์สี่คำนี้แล้วนะครับถ้าหมดประจักษ์สี่คำนี่คือตายก่อนตายสารแก่ตายก่อนตายครับไม่ใช่แตาให้แก่ไม่มีวันตายท่านสรีครับแล้วคุณจำลองสีเมืองเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ออกมาชัดเจนว่าเมื่อครั้งพฤษภาสามห้าคุณจำลองก็เป็นคนหนึ่งที่ได้เข้าเฝ้าคุณจำลองบอกว่ายืนยันว่าไม่มีใครขอพระราชทานเพื่อไปรบกวนเบื้องพระยุคลบาท แต่เป็นสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรง,ทรงมีพระหมหาการณุณาธิคุณลงมาเองอเพราะฉะนั้นสิ่งที่พลเอกชวลิตทำเนี่ยผมฟังจากหลายด้านแล้วเนี่ยคือพี่บอกแล้วถ้าไม่บ้าไปแล้วก็สามารถไปแล้วอืในลักษณะที่เป็นอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหมนะฮะคุณนันต์พูดถูกเลยว่าหนึ่งไม่ควรจะประกาศลนะ่วงหน้าสองไม่มีตําแหน่งทางการเมืองครับนะฮะสามแต่ยังยุ่งเกี่ยวกับการเมือง S <S <S เห็นไหมทั้งสมข้อเนี่ยไม่ควรทั้งนั้นเลย